พาชมเบี้ยหอยในสมัยก่อนค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือเบี้ยหอยที่ใช้จริงในสมัยก่อนนั่นเองเห็นไหมคะทุกคนยังมีความสุขสดใสสวยงามอยู่ค่ะ แต่เบี้ยหอยบางอย่างนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์เรามีนะคะ จะเป็นเบี้ยหอยที่เกิดจากการ ขุดพบในไหนะคะ และขุดพบในจังหวัดพิษณุโลก การที่เบี้ยหอยนะคะ ถูกขุดพบในไหอายุเป็นร้อยปีนะคะ มันจะไม่มีความสวยงามใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบสีออกขุ่นๆแตกหักง่าย เพราะว่ามันอยู่ใต้ดินนับร้อยปีมาแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเห็นของจริงนะคะ ท่านสามารถมาชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลก เราจะมีวางไว้ทุกคนสามารถจับถือดูได้เลยว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง และที่สำคัญมันคือหอยจริงๆนะคะทุกคนไม่ใช่ของที่ทำลอกเลียนแบบนะคะ มันคือหอยจริงๆที่ใช้จริงในสมัยโบราณนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่นี่เราเปิดให้เข้าชมฟรีมีของโบราณให้ชมนับหมื่นชิ้นค่ะ